สวัสดีครับ FC แขกดอยทุกคนพบกับผมนั้นเก่งคนเก่าบ่แม่นคนเฒ่าบ่แม่นขี้เหล้าก็เยอะกับข้าวลำเตอเจ้าวันนี้ครับเราจะมาทำเมนูเด็ดครับผม เกี๊ยวน้ำไปทำกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาต้มหมูกันก่อนนะจ๊ะ
หมูกรอบ
เดี๋ยวเราหมูกรอบใส่เกี๊ยว นี่เป็นหมูสามชั้นเนาะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นต้มให้หนังตึงก็พอโอเค
ได้แล้ว พอละ
ทาเกลือครับ
ทาเกลือ
อันนี้เกลืออะไรก็ได้ใช่ไหม
เกลืออะไรก็ได้ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาแช่น้ำส้มสายชู
โอเคใส่น้ำส้มสายชูนะฮะ
เอาหนังมันวางไว้ วางให้โดนน้ำส้ม แช่ไว้สักพักหนึ่งแป๊บเดียว เอาหมูด้านนี้จุ่มลงไป
อ๋อเอาลอง
ลองไม่ให้ไอ้หนังมันติดกระทะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พอง พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ค่อยๆหรี่ไฟแล้ว ไม่ใช้ไฟแรงแล้ว
ตอนนี้หมูก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ หนังเริ่มฟูแล้ว เรียบร้อยฮะหมูกรอบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อเกี๊ยวกันนะฮะ ทีนี้ก็จะทำซุปนะครับผมเล้งกับรากผักชีฮะ
เราจะใส่น้ำนะ
เปิดแก๊สโอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่หัวไชเท้า นี่ ก็ตามปริมาณของน้ำแล้วกันอันนี้ก็น่าจะหัวเล็กๆหัวนึง
หัวเล็ก หัวเดียว
โอเค แค่นี้ตุ๋นต้มไปเรื่อยๆประมาณเท่าไหร่
ต้มนะน้ำเดือดอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรส
โอเคขั้นตอนต่อไป
หมูสับน้ำซุปเราใส่หมูสับลงไป
ปั้นเป็นก้อนๆเหมือนเราทำขนมต้มจืดแหละ
ก้อน
ปรุงน้ำซุปนะฮะซีอิ๊วขาว
มันมีฟองช้อนฟองทิ้งอยู่นะ
ใส่น้ำตาลครับ นี่เราก็จะชิมน้ำดูนิดนึงครับว่ามันโอเคไหม
น้ำกระเทียมดองไปนิดเดียวพอให้มันหอม
ก็จะลวก
จะมาลงตับ ตอนนี้ตับแล้วก็พอเสร็จแล้วแช่น้ำเย็นไว้นะมันจะได้ไม่ดำ
ตอนต่อไปฮะเราจะลวกเกี๊ยว เทลงไปเลยครับ เริ่มใกล้แล้วครับ ตอนนี้เกี๊ยวก็ลอยขึ้นแล้ว รออีกแป๊บหนึ่งโอเค เกี๊ยวน่าจะเรียบร้อยฮะสุกแล้ว ห่อเองก็ใส่หมูเยอะๆหน่อย ถ้าในร้านมันใส่นิดเดียว เพราะเขาทำขายไงนะ
ใช่
อันนี้เราทำกินเองก็เต็มที่เลย
แล้วก็ โรยน้ำมันไปหน่อยไม่ให้มันติดกัน
ก็จะพอลวกเสร็จก็โรยน้ำมันนะคลุกกับน้ำมันเพราะว่าถ้าเราไม่คลุกน้ำมันเนี่ย
มันจะติดกันเป็นก้อน
เดี๋ยวไอ้เกี๊ยวมันจะติดกัน น้ำมันก็ใช้กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวก็ได้ที่เรา
กระเทียมเจียวเดี๋ยวเราเจียวไว้นี่แหละ
ทำไว้ จะได้หอมๆไปด้วย นะ
เสร็จแล้ว
โอเค เรียบร้อยฮะลวกผักแล้วฮะ
อันนี้
ผักก็เอากวางตุ้งโยน
ลงไปในน้ำ
ในน้ำแล้วก็ลวกๆ
นี่เมื่อกี้นี้ลวกเดียวนี่แหละ
ใส่เกี๊ยวก่อน ปับ สุก กวางตุ้ง กระเทียมเจียวนิดหน่อย มาครับถึงเวลากินแล้วครับผมชิมก่อน วันนี้น้ำอร่อยมากเลย ใส่พริกไปหน่อยหนึ่ง ไปหน่อยใส่น้ำส้มสายชูไปนิดเดียวพอ เกี๊ยวน้ำครับ คำแรก หมูกรอบ นี่ เนี่ย โทษ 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 คำนี้ คำนี้เลย ผม สุดยอด เอา ส่งท้าย ปัง วันนี้อร่อยมาก อร่อย ลองเอาไปทำกินกันดูนะจ๊ะ อร่อยมากๆ จ้ะ เกี๊ยวน้ำนะครับ เครื่องแน่นนะครับผม ยังไงก็ฝากกันกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หนานเก่งแขกดอยนะครับ บ่แม่นคนเฒ่า บ่แม่นขี้เหล้า เป็นหยังก็เข้า ลำแต๊ๆ เจ้า สวัสดีครับ